ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP 67 ตอน หลวงปู่สวงหนีคอหวย เรื่องราวของหลวงปู่สวง พูดไปแล้วก็เหมือนกับนิยาย เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ แต่หลวงปู่ก็มีตัวตนจริงๆ เป็นพระอริยสงฆ์ผู้อยู่เหนือโลก หลวงปู่เป็นทั้งพระ ทั้งเทวา ทั้งพรหมมาในร่างมนุษย์ ที่สามารถให้คนทั้งหลายได้สัมผัส จับต้องได้จริง นี่แหละที่ใครๆกล่าวขานถึงเทวดาเล่นดิน พรหมินทร์ผู้เมตตาแห่งภูตะแบง นายศักดิ์พงษ์และนางสมจิตแซ่เตียว หรือที่ใครๆเรียกกันว่าเฮียจุกเจเล็ก สองสามีภรรยานี้ได้เฝ้าติดตามรับใช้หลวงปู่สวงอย่างใกล้ชิด ตลอดระยะเวลาที่อยู่ถวายการอุปถากหลวงปู่นั้น ทั้งสองได้พบเจอกับเรื่องราวต่างๆมากมาย แม้กระทั่ง วาระสุดท้ายของหลวงปู่ ท่านก็ได้สิ้นลมหายใจ และละสังขารบนรถของสองสามีภรรยาคู่นี้ ทั้งคู่เดิมทีเดียวเป็นคนบุรีรัมย์ ต่อมาได้ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่บ้านโคกชาติ ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2526 โดยมาประกอบอาชีพรับซื้อพืชผลทางการเกษตร จากบรรดาชาวสวนชาวไร่ เช่น ปอ ถั่วลิสง และมันสำปะหลัง ทั้งสองสามีภรรยาใช้ชีวิตอยู่อย่างปกติสุขเหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไป อยู่มาวันหนึ่ง ทั้งคู่ได้ขับรถไปเพื่อทำธุระที่จังหวัดสุรินทร์ ขากลับ ขณะที่ขับรถผ่านบ้านขยุง ก็มองไปเห็นพระภิกษุชรารูปหนึ่ง นุ่งผ้าขาว หาบสัมภาระมากมายเดินอยู่ข้างถนน จึงจอดรถถามว่าพระรูปนั้นจะไปที่ใด เมื่อทราบว่าพระรูปนั้น กำลังเดินทางไปที่บ้านแซไป จึงนิมนต์ท่านขึ้นรถ แล้วขับรถไปส่งที่บ้านแซไป จากนั้นก็กราบลาท่าน แล้วก็ ไม่ได้เจอกันอีกเลย จนกระทั่งปีพ.ศ. 2533 หลวงพ่อสน ซึ่งได้จำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านขยุง ท่านมาขอใช้รถยนต์นายศักดิ์พงษ์ เพื่อจะเดินทางไปกราบหลวงปู่สวงที่บ้านรุน นายศักดิ์พงษ์จึงได้ขับรถหกล้อ พาหลวงพ่อสนไปที่บ้านรุน จึงทำให้นายศักดิ์พงษ์ได้มีโอกาสเข้าไปกราบหลวงปู่สวงอีกครั้งหนึ่ง พอตอนขากลับ หลวงปู่สวงขอนั่งรถกลับมาด้วย โดยได้แวะที่บ้านนายศักดิ์พงษ์ด้วย ในตอนนั้น เขาได้นำเครื่องดื่มชูกำลังถวายหลวงปู่ และหลวงปู่ก็ได้ส่งปัจจัยให้100 บาท แต่นายศักดิ์พงษ์ถวายคืนหลวงปู่ไป หลวงปู่นั่งอยู่ที่บ้านนายศักดิ์พงษ์อยู่พักหนึ่ง แล้วเขาขับรถพาหลวงปู่ไปส่งที่วัดบ้านขยุง หลังจากนั้น ทั้งคู่ก็ติดตามไปกราบหลวงปู่สวงตามกระท่อมต่างๆที่หลวงปู่พำนักอยู่ ด้วยใจที่เคารพ และเลื่อมใสศรัทธา อีกประการหนึ่งก็เพื่อไปขอโชคขอลาภ ตามประสาคนที่อยากจะรวย ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ผู้คนมากมายที่ไปกราบหลวงปู่สวง โดยส่วนมาก ก็มักจะมีความประสงค์ที่จะอยากได้โชคลาภจากหลวงปู่กันแทบทั้งสิ้น ต่อมาทั้งคู่ก็ได้ติดตามรับใช้หลวงปู่สวงอยู่เป็นประจำ หลวงปู่สวงเองท่านก็มักจะเรียกใช้ ให้พาไปทำกิจอยู่เป็นเนืองๆมีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงปู่สวงเรียกใช้นายศักดิ์พงษ์ให้ขับรถพาหลวงปู่ไปที่อำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ ในวันนั้นได้มีรถของญาติโยมติดตามหลวงปู่ไปเป็นจำนวนมาก แต่หลวงปู่ไม่ประสงค์จะให้ใครติดตามไปด้วย จึงบอกให้นายศักดิ์พงษ์ขับรถ หลบบรรดาญาติโยมที่ตามมา ครั้นพอมาถึงบ้านกะเพอโล อำเภอบัวเชษ เป็นหมู่บ้านที่มีฝายน้ำล้น และพอดีที่ช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูฝนพอดี ทำให้มีน้ำล้นไหลแรงมาก จนไม่สามารถขับรถสัญจรไปมาได้ นายศักดิ์พงษ์จึงได้ถามหลวงปู่สวงว่า หลวงตา น้ำมันไหลแรงมากจะไปได้เหรอ หลวงปู่ บอกว่าได้ แล้วก็ชี้ไปที่ฝายน้ำล้น แล้วบอกว่าขับไป ด้วยความศรัทธาและเชื่อมั่นต่อหลวงปู่สวง ทำให้นายศักดิ์พงษ์ไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย เขาขับรถข้ามฝายน้ำล้นไป ในตอนนั้น ระดับน้ำเสมอกับหน้ารถจนทำให้เขาไม่กล้าที่จะเหยียบคันเร่ง แต่แล้วกลับเกิดความมหัศจรรย์ขึ้นที่รถเขาสามารถลอยข้ามน้ำเหมือนกับเรือข้ามฟากไปได้อย่างปลอดภัย ส่วนรถบรรดาญาติโยมที่ขับตามมา เมื่อเห็นดังนั้น ก็ไม่มีใครกล้าที่จะขับรถตามหลวงปู่ไป ทุกคนจึงเลี้ยวรถกลับบ้านกันไป มีเรื่องชวนให้ขำอยู่ว่า ก่อนที่หลวงปู่จะละสังขารไม่นาน ปีนั้นเกิดน้ำท่วมหนัก สองสามีภรรยาจะออกไปซื้อเสบียงอาหารและของใช้ที่จำเป็น ระหว่างทาง จะมีถนนบางช่วง ที่น้ำท่วมสูงประมาณครึ่งล้อ นางสมจิตเห็นว่าน้ำท่วมสูงจึงบอกกับนายศักดิ์พงษ์ว่า เฮียอย่าขับไปเลยมันอันตราย แต่นายศักดิ์พงษ์ด้วยความชะล่าใจเพราะว่าเคยผ่านไปได้เมื่อครั้งที่ไปกับหลวงปู่สวง ซึ่งครั้งนั้น น้ำท่วมสูงกว่านี้อีกจึงตอบว่า ไม่เป็นไรหรอก น้ำแค่นี้ ตอนที่ไปกับหลวงปู่น้ำมากกว่านี้ตั้งเยอะยังไปได้เลย พูดจบเขาก็ขับรถลุยน้ำไปด้วยความมั่นใจ ผลปรากฏว่า น้ำเข้าเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์ดับ ไม่สามารถจะขับต่อไปได้อีก จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ สามารถเตือนสติทุกๆท่านได้ว่า ระหว่างช่วงที่มีครูบาอาจารย์อยู่นั้น เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ส่วนช่วงเวลาที่ท่านไม่ได้อยู่ด้วยนั้น ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง จึงไม่ควรประมาท หรือชะล่าใจแต่อย่างใด ต่อมาหลวงปู่สวงพานายศักดิ์พงษ์และนางสมจิตไปเขาพระวิหาร พอขากลับ หลวงปู่ได้สังเกตเห็นว่ามีรถของญาติโยมขับตามมาเป็นจำนวนมาก พอไปถึงอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ หลวงปู่ ก็ไม่ประสงค์จะให้ญาติโยมติดตามอีก จึงให้นายศักดิ์พงษ์ขับรถแวะลงข้างทางเข้าไปในไร่ข้าวโพด พอตกเย็น หลวงปู่ได้ยื่นเหรียญบาท บอกให้ไปซื้อข้าวสารและหม้อมาหุงข้าว ทั้งสองคนได้แต่ฉงนสงสัย ได้แต่เก็บคำถามที่ไม่ได้รับคำตอบไว้จนถึงทุกวันนี้ ว่าหลวงปู่เอาเงินมาจากไหน ในคืนนั้น ทั้งหมดก็หยุดพักอยู่ในโกดังเก็บข้าวโพดในไร่ข้าวโพด จู่ๆฝนได้ตกลงมาหนัก และอากาศก็หนาวมาก อีกทั้งยังมีแมลง ยุง และริ้นไร จึงจะก่อกองไฟเพื่อให้อุ่น และก็ช่วยไล่แมลง แต่หลวงปู่ห้ามไว้ เพราะกลัวว่าจะมีคนเห็นควันไฟ แล้วทำให้พวกเขาตามมาได้ แต่ความหนาวและแมลงที่คอยมารบกวน ยังไม่สร้างความกังวลใจแก่ทั้งคู่ เท่ากับความห่วงใยที่ลูกสาวอยู่บ้านเพียงลำพัง แต่ปรากฏว่าเมื่อกลับไปถึงบ้าน สองสามีภรรยากลับพบว่า มีญาติสองสามคนมาก่อกองไฟที่หน้าบ้าน เพื่อนอนรอหลวงปู่ เสมือนดังช่วยเฝ้าบ้านไปด้วย เนื่องจากเป็นที่ทราบกันดีว่า หากหลวงปู่เดินทางไปกับสองคนนี้ หลวงปู่จะไม่ไปไหนไกลๆต่อมาวันหนึ่ง นายศักดิ์พงษ์ได้ขับรถหกล้อ คันที่หลวงปู่เคยนั่งครั้งแรก บรรทุกมันสำปะหลังเต็มคัน เพื่อจะนำไปขายที่จังหวัดนครราชสีมา ขณะที่ขับรถอยู่บนทางหลวงหมายเลข 24 ในเขตบ้านม่วงเจริญ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ทันใดนั้น รถพ่วง 18 ล้อพุ่งเข้ามาหาอย่างจัง นายศักดิ์พงษ์จะเป็นเช่นไร จะมีปาฏิหาริย์อันใดเกิดขึ้นหรือไม่ โปรดติดตามชมในคลิปหน้า ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ